วิธีการทำสีผมด้วยตัวเองนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะสตาร์ก็อยากให้ตัดมาช่อหนึ่งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวสตาร์จะบอกวิธีการตัดนะคะ เดี๋ยวจะตามไปดูอีกทีหนึ่งตอนที่ ที่นี่นะคะ อันนี้เขาเรียกว่า strand test yeah อันนี้เขาอันนี้ที่นี่นะคะเขาเรียกว่า strand test นะคะ ก็คือการทำสีผมที่เราดึงมาช่อหนึ่งก่อนนะคะ ผมของเราจริงๆที่เราจะทำนะคะ สมมติว่าสตาร์จะทำสีผมให้ลูกค้านะคะสตาร์ก็ต้องขอเขาทำ strand test ก่อนในกรณีที่ผมสีดำมากๆนะคะ แล้วก็เราไม่รู้ว่าเขาผ่านเคมีมากี่รอบแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะทำแบบนี้นะคะ ตัดผมมาช่อหนึ่งตรงแถบๆใกล้ๆท้ายทอยนะคะ ด้านในๆอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เอามาทำมาทดลองว่ามันจะได้ผลหรือว่าได้สีตามที่ลูกค้าต้องการหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าทำออกมาแล้ว มันไม่ได้สีที่ลูกค้าต้องการ เราก็จะจบแค่ strand ตรงนี้ ถ้าลูกค้าไม่ happy นะคะ ก็จะไม่ทำต่อทั้งทั้งหัวนะคะ ไม่บริการต่อ เพราะว่าเพราะว่าที่นี่ก็จะค่อนข้างที่จะเคร่งนิดนึง ถ้าเกิดสมมติว่าทำออกมาแล้วเราก็ไม่ได้ดั่งใจหรือว่าทำออกมาแล้วแล้วเส้นผมคือเส้นผมพังอันนี้คือ <laughs> มันไม่ค่อยเกิดปัญหานะคะ ถ้าเกิดว่าเส้นผมมันจะไม่สามารถพังได้ ถ้าเกิดสมมติว่าเราทำ strand test ตัวนี้แล้วแล้ว strand test ตัวนี้ออกมาโอเค ออกมาคือผมไม่เสียผมไม่ขาด แล้วก็ลูกค้ารับได้ เราก็จะตกลงราคาตกลงทำสีให้ลูกค้านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็คือตัวนี้สำคัญมากๆนะคะ เวลาที่ก่อนจะทำผมลูกค้าเราก็จะทำการ test ก่อนนะคะที่นี่ส่วนมากเขาก็จะไม่ค่อยทำผมสีดำหรือว่าผมคนเอเชียนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าทำจริงๆเราก็ต้องทำ สามถึงสี่ รอบนะคะ กัดไปแล้วแล้วก็กลับมาใหม่เพื่อที่จะทำใหม่นะคะ อันนี้คือถ้าเมืองไทยก็จะทำรอบเดียวไปเลยอยู่ เจ็ด แปด เก้า ชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ที่นี่ก็จะแนะนำให้ให้พักผมนะคะ ค่อยๆทำค่อยๆไล่มาทีละนิดนะคะ อันนี้ที่เอามาให้ดูเป็น strand test เส้นผมที่เป็นผมเบอร์หนึ่งนะคะ เป็นผมสีดำนั่นเองนะคะ ก็เลยอยากจะเอามาทุกคนจะมีปัญหาเรื่องการทำสีผมที่เป็นผมดำนะคะ ก็เลยเอามาทำการทดลองให้ดูนะคะว่ามัน possible มันทำได้นะคะแต่ว่าเราต้องรู้วิธีรู้เทคนิคแล้วก็รู้ขั้นตอนแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ต้องรู้วิธีการผสมน้ำยาแล้วก็วิธีการลงน้ำยาบนเส้นผมนะคะสำหรับใครที่อยากทำผมด้วยตัวเองนะคะสตาร์ก็มีคลิปวิดีโอหลายคลิปเลยนะคะ เพื่อที่จะแนะนำทำอย่างถูกต้องทำได้ดั่งใจแบบที่ร้านนะคะ อันนี้ก็คือการทดสอบแบบ อ่าจริงๆไม่ว่าจะเป็นการยืดการดัดผมทุกอย่างที่เป็นเคมีนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ คือทดสอบทุกครั้งนะคะว่าแค่ช่อเล็กๆแบบนี้มันทำได้ผลหรือเปล่า ถ้ามันได้ผลแล้วก็เห็นผลที่เราอยากได้นะคะ เราก็สามารถที่จะ continue หรือว่าทำต่อได้นะคะ continue แบบว่า ขั้นตอนต่อไปเพื่อที่จะนัดลูกค้าบุ๊กลูกค้าเข้ามาแล้วเพื่อที่จะทำสีผมให้ลูกค้านะคะ หรือว่าคนที่จะทำผมเองที่บ้านนะคะ อันนี้ก็เป็นประโยชน์นะคะสตาร์คิดว่าลอง test ช่อเล็กๆก่อนนะคะ ถ้าเกิดช่อเล็กๆมันทำแล้วมันไม่ขาด แล้วก็พอลงสีใส่โทนเนอร์แล้ว หรือว่าใส่สีแล้วมันได้สีไม่ออกมาเขียว หรือว่าไม่ออกมาเป็นสีประหลาดนะคะ เราก็สามารถที่จะทำได้นะคะ กรณีนี้สตาร์ก็อยากให้ทุกคนในฐานะที่สตาร์เป็นช่างทำผมนะคะสตาร์ก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนลองทำ strand test แบบนี้นะคะทำไม่ยากเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักเราจะตามมาดูสีอันนี้ที่เราทำไว้นะคะ วิดีโอนี้ก็จะยาวนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวสตาร์ก็จะมาทำอีกวิดีโอหนึ่งทำการทดลองใช้แชมพูม่วงกับแชมพูสีน้ำเงินนะคะ ว่าผลที่ออกมาจะได้อย่างไรนะคะ